จุดเริ่มต้นของการเป็นหมอดูของพี่ต๊อกแต๊กใช่ไหมคะจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นเนี่ย เริ่มต้นมาจากการที่ตัวเราไปแตะโดนคนอื่นเขาแล้วมันก็เห็นเป็นภาพหลังจากนั้นก็เริ่มสงสัยกับตัวเองว่าตัวเองมีอะไรอยู่หรือเปล่าเพราะว่าสิ่งที่กลัวที่สุดนะตอนนั้นก็คือกลัวการเป็นร่างทรงก็เลยไปจุดธูปกลางแจ้งบอกว่าขอ ขอองค์ข้างในไม่เราไม่รู้ว่าใครแหละแต่ว่าเราไม่ขอเป็นร่างทรงแต่เราขอสร้างบารมีในฐานะมนุษย์มนุษย์คนหนึ่งทำให้ได้เราก็ได้เจอครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งเหมือนเขาก็เป็นหมอดูเหมือนกันซึ่งเขาก็ดูดวงเราได้ดวงเราก็ไม่ใช่ว่าใครจะดูได้ถูกไหมคะจนกระทั่งพี่ต๊อกแต๊กเนี่ยก็ให้เขาดูดวงเขาก็เลยบอกว่า เราเกิดมาเราอาจจะแบบอยากช่วยคนแต่เราอาจจะไม่ได้แบบ born to be หมอดูนะแต่ด้วยความว่าเป็น sense แบบนี้ถ้า you จะถ้า you จะดู you ใช้กระดาษ A สี่ ไหมมันก็เลยเป็นที่มาของหมอดูต๊อกแต๊ก A4 A สี่ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวเรียบเรียงให้พี่ในการที่จะดูดวงแบบเป็น sense นั่นแหละเราก็เราจะดูเริ่มต้นจากการงานพื้นดวงเป็นยังไงบ้างการเงินความรักสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยค่อยๆเรียงมาเป็นตัวเรียบเรียงนี่คือจุดเริ่มต้นเลย สิ่งที่พี่กลัวที่สุดในชีวิตพี่ก็คือการหลงตัวเองว่าเรามีอะไรแล้วเราแบบไปใช้ในทางที่ผิดหรือเปล่าดังนั้นพี่ก็เลยต้องพยายามทำบุญแล้วก็ต้องมีสติสติสำคัญมากกับพี่แล้วก็สติเป็นตัวหนึ่งที่กำหนดให้พี่ไม่ไม่เดินไปทางไปทางโน้นพี่ก็ขอขอเดินทางสายกลางทำบุญปกติใช้ชีวิตกินนั่นกินนี่ได้ปกติแต่สิ่งที่พี่ต้องระมัดระวังนั่นคือคำพูดเพราะว่าเทพหรือครูบาอาจารย์ที่อยู่กับตัวเราเนี่ยถือคำพูดมากถือสัจจะมากดังนั้นถ้าทำไม่ได้อย่าพูดอย่างล่าสุดงานสัปดาห์หนังสือพี่ก็นั่งเซ็นพ็อกเก็ตบุ๊กพี่อยู่เล่มนี้ใช่ไหมคะเอ่อก็ต้องซื้อหนังสือก่อนก่อนที่จะมาดูดวงกับพี่หนึ่งคำถามก็มีผู้ชายคนหนึ่งเขารู้คำตอบอยู่แล้วแต่เขามาถามพี่เพื่อ recheck หรืออาจจะลองก็ได้หรืออาจจะแบบท้าทายหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เขาใช้คำว่าเขาไม่ได้ท้าทายนะแต่เขาอยากรู้จริงๆว่า ลูกอยู่ไม่ได้เป็นหมอดูแต่เขาอยากรู้ว่าคนนี้มาได้ยังไงถึงแบบมาดูดวงเขาก็มาถามพี่ว่าดวงของเขาเนี่ยจะได้ไปต่างประเทศมา พี่บอกขอชื่อขออายุวันเดือนปีเกิดพี่บอกได้ไป ปีนี้ได้ไปแน่ๆอยู่แล้วได้ไปเที่ยวหรือไปทำงานได้ด้วยเขาบอกว่า เขาจะได้ไปทำงานไหมเราก็บอกว่า ตอนนี้เขาทำงานอะไรเขาบอกเขาทำราชการแต่เขาไม่บอกว่าเขาทำอะไรเราก็บอกว่าโอเคได้ไปเขาบอกถามเดือนไหนพี่บอกกันยาตุลาไม่เกินเสร็จปุ๊บพอดูเสร็จเขาก็ให้เซ็นหนังสือแล้วสุดท้ายเขาก็หันหน้ามาบอกว่าขอบคุณมากนะครับพี่เชื่อแล้วว่าอยู่เป็นหมอดูได้ยังไงเพราะว่าเขากำลังจะไปเป็นทูตที่พม่าเดือนกันยาซึ่งพี่ก็แบบแล้วถามทำไมเรื่องออกมาคือคำถามเราก็ถามทำไมแต่แฟนคลับพี่ที่ไปรอเขาบอกว่าเออมาแบบนี้ก็มีอะไรเงี้ยคือคนเป็นหมอดูตรงนี้มันเจออะไรมากแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะแบบ เราจะรับได้มากน้อยแค่ไหนตอนที่พี่ดูดวงแรกๆพี่เครียดไหมพี่เครียดนะเพราะการมาเป็นมนุษย์คนหนึ่งเราต้องมานั่งรับฟังหรือรับรู้เรื่องของไม่ดีหรือเคราะห์ที่เขาต้องเจอหรือชีวิตเขาโหดร้ายมากๆพี่ก็แอบสงสารแล้วพี่ก็เครียดตามเขาพี่ก็ต้องโทรไปเล่าให้แม่ฟังว่าวันนี้ดูดวงคนนี้แล้วแบบเหนื่อยจังเลยเพราะเขาเป็นแบบนี้คือเราต้องระบายออกหลังๆมาเริ่มรับได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือองค์แม่อุมาที่อยู่กับพี่ท่านสอนให้พี่รู้จักคำว่าแยกแยะแล้วก็แบ่งออกจัดจัดระบบตัวเองก็คือตอนที่เราเป็นหมอดูเราคือหมอดูพอเสร็จปุ๊บเราก็จบหลังๆมาก็อ่ะเขาเป็นมะเร็งเหรอเขามีวิธีแก้แล้วบอกสุดเราก็ตัดออกไปเลยแล้วเราก็ใช้ชีวิตปกติไม่เครียดละแต่แรกๆเครียดปีแรกสองปีแรกเนี่ยเครียดมากเวลาดูดวงส่วนหนึ่งเลยต้องขอบคุณแฟนแฟนคลับมากแล้วก็ปากต่อปากเร็วมากคนเอาเรื่องพี่ไปแชร์ในในเพจใน Facebook ในอินเทอร์เน็ตจนทุกเป็นที่มาทั้งหมอดูต๊อกแต๊กจิตสัมผัสหมอดูต๊อกแต๊ก A4 หมอดูต๊อกแต๊กอะไรก็ว่ากันแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยค่ะหมอดูเทวดาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยจนมาออกพ็อกเก็ตบุ๊กเพราะพี่คิดว่าพ็อกเก็ตบุ๊กเล่มเนี้ยมันเป็นเรื่องนอกจากมันจะแชร์ความเป็นพี่แล้วมันแนะนำในเรื่องของการใช้ชีวิตถ้าถามว่าถ้าไม่มาเป็นหมอดูนะตอนนี้ก็คงเป็น เอ อี ทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงทำงานประจำอยู่มั้งอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราก็คงแบบไม่ได้มาจุดจุดนี้คือจุดจุดนี้มันเป็นจุดที่พี่ฝันว่าวันหนึ่งพี่จะมีนักข่าวมาสัมภาษณ์พี่เฮ้ยมีพี่จะออกทีวีอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เออเออได้ทำอะไรอย่างเงี้ยแต่สายหมอดูเนี่ยเป็นสายที่ทำให้พี่ได้เข้ามาวงการที่แบบทุกคนรู้จัก